ก็สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะครับ เพราะผมbabaplayหลังจากที่เราได้ทำคลิปWhere Winds Meet ไป part ที่1นะครับ ผมก็สรุปนู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาข้อมูลต่างๆให้เพื่อนๆดูกัน แล้วก็สรุปให้คะแนนอะไรก็ว่าไป แต่ ผมจะบอกว่าแต่เพราะว่าคลิปหรือว่าข้อมูลตอนนี้มันยังไม่นิ่งนะครับ เพราะว่าเกมมันยังปล่อยข้อมูลคลิปมาทีมงานยังปล่อยข้อมูลมาทีละนิดทีละนิดวันละหน่อยวันละหน่อย ตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะไปจบประมาณวันที่ 20-30 เนี่ยครับเดือนนี้ในการปล่อยข้อมูลมา ดังนั้นผมคิดว่าคลิปที่แล้วที่ผมทำไป เราอาจจะยังสรุปหรือว่าแบบตัดสินใจได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ หรือถ้าจะสรุปก็สรุปด้วยข้อมูลที่มีตอนนั้น แต่เมื่อมันมีข้อมูลเสริมเข้ามา ดังนั้นเราต้องมาพูดคุยกัน เราต้องมาแบบเมาส์มอยมาดูข้อมูลเพิ่มกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจไหมและบางจุดที่ผมแบบพูดคุยไปหรือว่าอธิบายไปอาจจะผิดหรือว่าคลาดเคลื่อนไป เพราะว่าหลังจากที่ดูตอนนี้รู้สึกบางฟังก์ชันมันเหมือนจะเป็นฟังก์ชันหลัก มันจะเป็นเหมือนเป็นฟังก์ชันหลักของเกมไปเลย ไม่ใช่เป็นฟังก์ชัน dev ไอ้นี้ก็ไม่ค่อยชัวร์แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับในความรู้สึกผมนะ ผมว่าเกมมันจะเพี้ยนไปเลย เกมมันจะมีรูปแบบการเล่นที่แตกต่างไป แต่ผมก็ภาวนานะครับว่าให้มันเป็นฟังก์ชันของ dev ดีกว่า หรือว่า Developer ของเราเพื่อที่แบบเอาไว้แบบพัฒนาเกมซะมากกว่า หรือว่าอยู่ในโหมดหนึ่งจะดีกว่านะ เพราะว่าถ้าเอามาเล่นในโหมดเนื้อเรื่องเนี่ย ฟังก์ชันการสร้างสิ่งปลูกสร้างหรือว่าสร้างกำแพงสร้างอะไรแบบนี้มันจะทำให้เกมมันเปลี่ยนไปแล้ว มันจะมีการเปลี่ยนนิดหน่อยนะ เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยอะไรประมาณนี้ โอเค พูดกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกัน แล้วก็ไปดูพร้อมๆกันว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่แล้วอะไรน่าสนใจอะไรไม่น่าสนใจแต่เท่าที่ผมดูคร่าวๆมาก่อนนะ น่าสนใจหลายอย่างครับไปเราไปดูกัน อ่ะก็เปิดมาด้วยคลิปนี้นะครับ ก็เป็นพื้นที่แบบบรรยากาศอย่างที่ผมบอกเสมอก็คือมีความใกล้เคียงกับ Ghost of Tsushima อย่างสูงอย่างมาก แต่จุดนี้เพื่อนๆดูจุดนี้ครับ มันคือฟังก์ชันในการสร้างสิ่งก่อสร้าง ที่ ผมรู้สึกว่าถ้ามันมีฟังก์ชันนี้ในเกมหลัก เกมมันจะเปลี่ยนเล็กน้อย มันไม่ใช่เปลี่ยนเล็กน้อยแหละ เกมมันจะเปลี่ยนแบบยิ่งใหญ่เลยครับ มันจะไปอีกทิศทางนึงแล้วมันไม่สมเหตุสมผลบางอย่างนะ อันนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้มันเป็นแค่ฟังก์ชันเสริมหรือว่าโหมดหนึ่งดีกว่า เพราะอยู่ๆเพื่อนๆจะมาสร้างแบบป้อมอย่างเงี้ย สร้างบ้านหรือว่าสิ่งก่อสร้างแบบมโหฬารแบบนี้ในพื้นที่แบบ main เกมอย่างเงี้ยหรือว่าเกมหลักเงี้ยมันไม่ work ครับในมุมมองของผมนะ มันทำให้เกมแบบเหมือนเป็นเกมพวก Fortnite หรือว่าเกมแบบที่มันมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างณขณะนั้นเลยครับ รูปแบบเกมมันเปลี่ยนไปแน่นอน ถ้ามีการสร้างสิ่งปลูกสร้างอย่างนี้ แล้วก็เนี่ย ที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้คือสร้างป้อมเพื่อที่จะแบบมาหลอยยิงศัตรูที่อยู่ในพื้นราบอะไรประมาณนี้คือ คือเกมมันเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป็นแบบอีก feel นึงเลยครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคในการสร้างอย่างนี้เหมือนผมไม่ค่อยอยาก ให้มีโหมดเนี่ยก็คือมันไม่ใช่เกมแบบช่วยกันฟาร์มมอนเหมือนอย่างเช่นมอนฮันหรือว่าเกมใหม่ที่มีการสร้าง สิ่งปลูกสร้างแล้วก็ไปตีมอนนะแต่นี่มันเหมือนกับเป็นแค่ อะไรอ่ะเป็นแค่มอนง่ายๆอย่างเงี้ยไม่ควรจะมีการทรงการสร้างอย่างนี้แต่ก็หวังไว้ว่าน่าจะเป็นแค่ฟังก์ชันหนึ่งที่ dev เขาเปิดใส่มาเพื่อลองมากกว่า เพราะว่าถ้าจะเป็นการสร้างแบบนี้ใน map หลักผมว่า มันไม่โอเคเท่าไหร่ในมุมมองผมนะแต่ในมุมมองคนอื่นอาจจะโอเคอาจจะแบบสนุกสนานแบบเกมแฟนตาซีเพิ่มขึ้นหรือว่าอิสระมากๆแต่ในมุมมองของผมผมอยาก keep บรรยากาศไว้หน่อยให้มันแบบเนื้อเรื่องก็เนื้อเรื่องนะครับโหมดอิสระก็โหมดอิสระอะไรก็ว่าไปหรือว่าจะเป็นโหมดหลังจากที่เราเล่นเนื้อเรื่องจบหรือว่าเคลียร์เนื้อเรื่องหมดแล้วเป็นโหมดอิสระอะไรเงี้ยก็อีก feel นึงนะแต่ว่าถ้า เป็นโหมดเนื้อเรื่องหลักยังเคลียร์เกมไม่จบแล้วมาสร้างบ้านระหว่างที่กำลังเล่นเนื้อเรื่องหลักนี้คือแบบ มันแปลกๆอะไรประมาณนี้อันนี้คือหนึ่งจุดที่ผมรู้สึกว่าพอเห็นคลิปแล้วมันต้องมาพูดคุยกันอะไรสักเล็กน้อยแล้วก็ให้เพื่อนๆได้รู้ว่าอนาคตมันอาจจะมีอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่ต่อจากเมื่อกี้นะครับก็เป็นระบบเดียวกันเลยแล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมเคยทำไปแล้วในคลิปแรกนะครับแต่ว่าคลิปนั้นอาจจะมีการตัดต่อนิดหน่อยแบบมันสั้นกว่าคลิปนี้แต่คลิปนี้คือ full เลยยาวเลยเพื่อนๆจะสังเกตว่า จริงๆอ่ะไอ้ quest ตรงเนี้ยมันแค่ให้กระโดดไปเป็น step ให้ครบเสาแล้วก็ผ่านแต่เดี๋ยวตัวละครนี้หรือว่าผู้เล่นคนนี้เขาจะสร้างเขาเรียกว่าสิ่งก่อสร้างเพื่อที่จะผ่าน quest ง่ายหรือว่า เคลียร์เกมได้เร็วขึ้นประมาณนี้เดี๋ยวผมขอกอนะครับเพราะว่าเราดูกันไปแล้วในส่วนนี้อ่ะเดี๋ยวเราดูใหม่เนี่ย คือเขาไปรับ quest จากแมวเหมียวข้างหน้าเสานี้นะครับแล้วก็เริ่มทำก็คือกระโดดให้ครบทุกเสาตาม step ประมาณนี้ก็คือจริงๆมันก็ไม่ได้ยากครับแค่กระโดด2จังหวะให้ครบทุกเสาแต่ว่าเขาทำไม่ผ่านคราวนี้เขาก็จะ เขาเรียกว่าเปิดโหมดในการสร้างสรรค์เลยสร้างสิ่งปลูกสร้างเลยเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวผมขอกอนิดหนึ่งนี่เขาเปิดโหมดมาปุ๊บก็มีการสร้างเสา มีการสร้างบ้านขึ้นไปนี่ผมขอกอไปเร็วๆนะครับเพราะว่าเราดูกันไปแล้วนี่มีการสร้างนู่นสร้างนี่นี่เห็นไหมครับ สร้างไปเรื่อยๆมีการสร้างพื้น บนเสามีการทำคานมีการปูพื้นนี่ยาวเลยนี่ผมขอกอไปเร็วๆเลยเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นโหมดการก่อสร้างโหมดสร้างบ้านแต่ไอ้ตรงจุดนี้แหละที่ผมกำลังจะบอกว่าโอเคมันมีความอิสระในการสร้างสิ่งปลูกสร้างอะไรก็ได้คุณไปตัดไม้ไปหาไม้ไปหาหินสะสมแต่ถ้าเอามาอยู่ในโหมดหลักผมรู้สึกว่าเกมมันจะแบบกลายเป็นเกมตลกไปนะครับหรือว่ากลายเป็นเกมแบบอีก feel นึงเลยเกมมันเปลี่ยนอ่ะเกมมันเปลี่ยนแนวเปลี่ยนวิถีไปเลยประมาณนั้นก็คือ quest จากต้องกระโดดให้ตรงจังหวะกลายเป็นทำสิ่งปลูกสร้างนี้แล้วกระโดดให้ครบผ่าน quest มันก็เดี๋ยวมีน้องแมวมานิดนึง คือมันก็เหมือนกับการโกงเกมหรือว่าโกง quest อะไรประมาณนี้ แต่ว่า มันมีความอิสระแหละ ผมเข้าใจว่ามันมีความอิสระ แต่มันไม่ควรจะมาโกง quest หรือว่าใช้เครื่องทุ่นแรงที่ทำให้ quest ปกติมันง่ายขึ้น เพราะว่า quest มันเท่าที่ผมดูมันไม่ได้ยากเลยนะ แค่กระโดดตามเสาตามลำดับขั้นต่ำไปสูงแค่นี้มันอย่างง่ายเลยคุณกระโดดพลาดก็กระโดดใหม่ แต่ในคลิปเนี้ยเขามีการใช้แบบโหมดสร้างสิ่งปลูกสร้างนู่นนี่นั่นในการทำให้มันง่ายขึ้น แต่ผมหวังว่าอันนี้น่าจะเป็นโหมดของ Developer หรือว่าโหมดของผู้พัฒนาแล้วกัน แล้วก็คิดว่าถ้ามันมีโหมดนี้จริงๆ ก็คงจะต้องอยู่แยกไปอีกแบบโหมดของเกม อย่างเช่นเราเล่นจบแล้วแล้วไปโหมดนั้น จะดีที่สุดครับประมาณนั้น เท่าที่ผมแบบมโนแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไปในทิศทางนั้น โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อไปครับ ก็โหมดนี้เป็นเขาเรียกว่าในมุมมองผมนะ น่าเป็นห่วงสำหรับการที่เอาโหมดนี้เข้ามาในโหมดหลักนู่นนี่นั่น แต่ว่าถ้าเขา balance ดีๆ เอาไปแยกออกเป็นโหมดเสริมหรืออะไร มันก็ไปได้ครับ มันก็แบบทำให้มีอิสระเวลาเราเล่นจบแล้วหรืออยากกลับมาเล่นอีก หรือว่าจะทำ quest หรือว่าสำรวจอะไรที่มันลึกขึ้น หรือว่าต้องต่อเติมเพื่อขึ้นไปเจออะไรที่มันแปลกๆไอเนี้ยน่าสนใจ แต่ว่าถ้าเล่นยังไม่จบแล้วมีโหมดนี้หรือว่ามีฟังก์ชันนี้เข้ามา อันนี้เหมือนกับ มันแปลกๆ ผมใช้คำว่ามันแปลกๆครับ ประมาณนั้นเลย อ่ะ อันนี้เป็นคลิปต่อมานะครับ คลิปนี้ก็เขาแค่เปลี่ยนบรรยากาศครับ แล้วก็มีศัตรูตัวใหม่เป็นจระเข้ให้เราดู คือเปลี่ยนจากพื้นที่เป็นแบบทุ่งกว้างๆ มาเป็นที่หนองน้ำแบบอึมครึมอึมครึมนะ เป็นแบบมีจระเข้มีสัตว์ที่สามารถที่จะทำร้ายเราได้ เขาก็แบบเล่นให้เราดูว่าถ้าเดินเดินในหนองน้ำเนี่ยอาจจะโดนไอ้เข้งับไปแดกนี่เห็นไหม ครึ่งหลอด เข้งับทีคือครึ่งหลอด เขาทำให้เราดูแล้วว่าครึ่งหลอด แต่ในใจผมนะครับ ขอทีเดียวตาย มันจะได้กลายเป็นแบบสไตล์โซไปเลย คือครึ่งหลอดนี่มันยังเด็กๆครับ แต่ผมคิดว่านะ อาจจะเป็นแค่โหมด easy ประมาณนี้เนี่ยเขาก็จะมา present ในระบบสร้างบ้านสร้างสิ่งปลูกสร้างนี่อีกแล้วว่า ถ้าคุณจะผ่านตรงนี้ก็แค่สร้าง <laughs> พื้นไปเรื่อยๆ ไปในตำแหน่งที่จะผ่านประมาณนั้น ผมก็เลยรู้สึกว่า ไอ้นี้น่าจะเป็นโหมดของ dev หรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าเป็นโหมดของผู้เล่นเนี่ย เฮ้ย มันเพี้ยนไปเลยนะ คุณอยู่จะมาสร้างเขาเรียกว่าสร้างสิ่งปลูกสร้างนี้ได้ไงเพื่อผ่านแบบ quest ผ่านอะไรที่มันง่ายแค่นี้เองแค่วิ่งผ่านไอ้เข้หรือว่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าคุณเล่นสร้างสิ่งปลูกสร้างนี่เลย ถามว่าทำไมเขาต้องสร้างแล้วทำไมเขาไม่เดิน เพราะว่าการเดินในน้ำมันช้าครับ มันจะโดนไอ้เข้งับสองทีตาย แต่ว่าจริงๆควรจะทีเดียวตาย เขาก็เลยมีการใช้สิ่งปลูกสร้างนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป แต่นั่นแหละครับ เกมมันเปลี่ยนเลยครับ เกมมันเปลี่ยนจริงๆ เท่าที่ผมดูถ้ามีโหมดนี้เข้ามา มีระบบนี้เข้ามานะ เกมมันเปลี่ยนจริงๆครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าจากคะแนนดีๆ อาจจะ drop ลงแล้วตอนนี้ ถ้ายังเขาเรียกว่ายังไม่ balance โหมดนี้ให้ดี หรือว่าจัดสรรโหมดนี้ให้ดีนะครับ เกมมันจะแบบบอกไม่ถูกอ่ะ เกมมันจะแปลกๆนิดนึง เออ ประมาณนั้น อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับ น่าจะเป็นคลิปเขาเรียกว่าเรียน skill ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นการแบบ มองการเคลื่อนไหวของสิงสารสัตว์ อย่างเช่นตอนนี้เขามองกบนะครับเขากำลังเรียนรู้วิชากระโดดของกบเนี่ยเขามองอยู่สักพักแล้วก็จะมี quest ให้เราแบบเล่นพอเราเล่นปุ๊บเราก็จะได้วิชามาเป็นวิชาของกบนะครับเป็นวิชาการต่อสู้ในแบบเขาเรียกว่า วิชาคางคกถ้าใครแนวจีนกำลังภายในจะรู้เป็นวิชาที่แบบต้องทำท่าเหมือนกบแล้วพุ่งชนเดี๋ยวเขาไปใช้วิชานี้กับศัตรูให้เราดูครับนี่เขาเรียนไปแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปตัดไปอันนี้ผมดูแล้วคร่าวๆมันจะได้วิชาเป็นการเรียนรู้วิชาอย่างเช่นเรียนรู้จากแพะเรียนรู้จากงัวเรียนรู้จากหมีเรียนรู้จาก นกเรียนรู้จากนู่นนี่นั่นมากมายมันมีการเรียนรู้วิชานะครับจุดนี้เป็นการเรียนรู้วิชาถือว่าดีถือว่าโอเคผมโอเคเลยสำหรับโหมดนี้หรือฟังก์ชันนี้นะครับหลังจากเขาเรียนรู้วิชากบมาแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะไปใช้ใส่ศัตรูให้เราดูกันนี่ก็คือการใช้วิชากบเพื่อนๆจะเห็นว่าเห็นไหมตัวละครมันจะแบบทำท่าเหมือนกบแล้วก็พุ่งชนแล้วก็ skill เขาตั้งไว้อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย เขาก็จะ ลองใช้วิชากบที่ไปเรียนรู้มาเนี่ย บุบเหมือนกบแล้วพุ่งชนพ่นพิษด้วยนะพ่นพิษแล้วก็พุ่งชนนะครับถือว่าเป็นระบบที่ดีนะในการเรียนรู้วิชาจากสิงสารสัตว์ต่างๆอันนี้ผมแบบยกนิ้วให้ซูโก้จริงถือว่าเป็นแบบแนวกำลังภายในแบบนี่แหละเนี่ยใช้ได้นี่แหละโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปครับถือว่ามาดีแล้วคือเริ่มแรกเปิดคลิปมาอาจจะเป็นระบบที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลแต่ตอนนี้สมเหตุสมผลแล้วก็โอเคถือว่า balance กันอยู่ตอนนี้ถือว่า balance กันอยู่เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปครับอันนี้เป็นคลิปต่อมานะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชัน ที่ผมรู้สึกว่าก็จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะแต่ว่าถ้ามีก็ดีครับทำให้แบบเกมมีลูกเล่นมากขึ้นนั่นก็คือโหมดเล่นดนตรีมีการแบบใช้ tab มีการกด tab แบบว่าไปนั่งเล่นดนตรีไปเป่าขลุ่ยไปดีดพิณอะไรตามสถานที่ต่างๆแล้วก็เรียนรู้วิชาดนตรีเรียนรู้แบบค่าเสน่ห์หรือว่าน่าจะได้ status อะไรบางอย่างอะไรประมาณนี้อันนี้เดี๋ยวผมขอกอนะเพราะว่ามันก็มีแค่นี้ก็คือเล่นดนตรีไปเรื่อยๆนะมีการกด tab มีการแช่อะไรประมาณนั้นเห็นไหมครับกดให้ตรงจังหวะ ก็ถือว่า จะใส่มาก็ได้ไม่ใส่มาก็ได้นะใส่มาก็ดีไม่ใส่มาก็ไม่เป็นไรแต่ใส่มาก็ถือว่าครบองค์ประกอบสมบูรณ์ยิ่งขึ้นทำให้แบบสายเสพดนตรีอยาก เสพบรรยากาศนั่งชมวิวแล้วก็เล่นเครื่องดนตรีอะไรนี้ก็มีความสุขหรือว่ามีกิจกรรมให้ทำมากขึ้นเท่านั้นครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปครับอันนี้เป็นคลิปต่อมานะครับก็ เท่าที่ผมดูคิดว่าน่าจะเป็นการทำ quest บางอย่างก็คือพาคนอุ้มคนอะไรประมาณนี้ถ้าใครเคยเล่นก้าวอิมหรือก้าวหยินก็จะรู้ว่าอันเนี้ยคือการอุ้มคนก็คือเอาคนใส่ถุงหรือว่ามัดคนแล้วก็เอาไปส่งในสถานที่ต่างๆครับทำให้สลบแล้วก็เอาไปอุ้มพาไปส่งในสถานที่ต่างๆแล้วก็ รับ quest ปิด quest อะไรประมาณนี้มีการแบบ พูดคุยเนื้อเรื่องด้วยนะประมาณเหมือนทำ quest แต่ผมไม่แน่ใจว่าระบบนี้พอทำแล้วมันได้ตังค์หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าได้เพราะว่าเรารับ quest ทำ quest ก็ได้ตังค์ได้ของได้อะไรประมาณนี้อยู่แล้วแต่เป็น quest หนึ่งที่ พอเห็นแล้วนึกถึงเกมก้าวอิมครับก้าวหยินนั่นคือการอุ้มคนนี่ครับก็มีแบบอุ้มไปใส่หลังม้านะมีการพูดคุยด้วย น่าจะเป็น quest side quest ที่สามารถทำได้เรื่อยๆ เพราะว่าเกมจะต้องมี quest หลัก main แล้วก็มี side quest ที่คอยไปทำตรงนู้นตรงนี้ คอยไปล่าสัตว์ คอยไปช่วยคนนู้นคนนี้ช่วยชาวบ้านไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเกมมันจะได้เล่นกันยาวๆ จริงๆเกมบางที main quest หรือว่า quest หลักอาจจะ 10-20 ชั่วโมงก็จบ แต่ว่าไอ้ side quest เนี่ยอาจจะล่อไป100 ชั่วโมง อาจจะทำเสพบรรยากาศนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป มันก็แล้วแต่เกมเขาดีไซน์นะครับ แต่นี่น่าจะเป็น side quest หนึ่งที่น่าสนใจครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ จะมีพลังอะไรบางอย่าง300ทับ350ทับ350 ตรงนี้เป็นรูปม้า ไอ้นี้น่าจะเป็นผมก็บอกไม่ถูกว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่าเป็นรูปม้า แล้วก็เดี๋ยวเราดูกันไปครับ อาจจะเป็น พลังของม้าหรือว่าความเหนื่อยอะไรประมาณนี้หรือเปล่า แต่คิดว่าอาจจะเป็นพลังของม้านะ ม้าอาจจะโดนยิงได้หรือว่าโดนทำ damage ได้ ระหว่างที่เราอยู่หลังม้าอะไรประมาณนี้ แล้วก็ระหว่างที่เราอยู่หลังม้าก็สามารถที่จะพูดคุยกับ NPC NPC ได้ถามทางอะไรประมาณนั้นครับ เท่าที่ดูไปนะครับตอนนี้ นี่ไปเรื่อยๆ เขาน่าจะแบบ ถามทางนะ ก็มีตำแหน่งที่ต้องไปส่งนะเนี่ยก็มาส่งตามตำแหน่ง น่าจะเป็นเขาเรียกว่าคนส่ง quest นะ NPC ที่รับ quest ครับ นี่ก็มาส่งแล้วเราจะดูนะครับว่าเขาจะได้อะไร เนี่ยมีการแบบอุ้มลงมาส่งแน่นอนนี่ ก็เป็นแอนิเมชันแบบต่อเนื่องเลยนะ ก็คือมีการเอาลงจากม้านู่นนี่นั่น แล้วก็แบก แล้วก็ไปคุย หรือว่าวางก่อนหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรทำเพื่ออะไรครับ หรือว่าจะเอาไปโยนน้ำอันนี้ไม่รู้จริงๆ หรือว่ามันเอาไปโยนน้ำวะ เอาจริงดิ อ๋อ เหมือนกะว่าเดี๋ยวโยนน้ำก็ได้นะ อะไรประมาณนี้ น่าจะส่งกับคนนี้แหละครับ แต่ว่าเขากวนตีนเราก็คือจะพาไปโยนน้ำอะไรประมาณให้รู้ว่าโยนได้นะ สามารถเอาไปโยนน้ำได้ ก็จบ quest ครับ เห็นไหม แล้วก็ NPC หายไป แล้วเราได้แหละเดี๋ยวขอดูไปอีกนิดนึงครับ ก็เพื่อนๆสังเกตว่าเราจะได้ของนะ น่าจะเป็นเงิน 500 อันนี้ผมเดาน่าจะเป็นเงินนะ เป็นแบบเหรียญเงินอะไรประมาณนี้ ก็น่าจะเป็นการโชว์ระบบ quest side quest ให้เพื่อนๆดูว่าเกมมี side quest ให้ทำแล้วก็การอุ้มคนเนี่ยหนึ่งใน side quest ที่เราสามารถที่จะมาทำได้หรือว่ารับทำได้ในตามจุดต่างๆ เมืองต่างๆครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ จะโชว์วิชาตัวเบาให้เราดูครับ การวิ่งแบบนี้เป็นวิชาตัวเบานะ ก็คือวิ่งเร็วเลยใช้คำว่าใช้วิชาตัวเบาเนี่ยวิ่งต่อเนื่องมากนี่ครับ ไอ้นี้ผมถือว่าโอเคนะซูโก้ยมากผมชอบมากก็คือเป็นการวิ่งแบบ The Flash เลยครับวิ่งเร็วมาก แล้วก็กระโดดอะไรเหมือนแบบ The Flash เลยนี่ไปยาวๆเลยเนี่ยนี่คือวิชาตัวเบาของหนังจีนจริงๆครับปุ๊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 บ ขึ้นหลังคาอะไรแบบเร็วมากเนี่ยปุ๊บ เนี่ย อันนี้ถือว่าดี อันนี้ถือว่าผมโอเคชอบมากระบบวิ่งวิชาตัวเบานี้ถือว่าทำออกมาได้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วก็ถูกใจถูกจริตคนที่แบบชอบอะไรที่เป็นกำลังภายในอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะส่วนคลิปต่อมานะเป็นคลิปต่อเนื่องจากเมื่อกี้เลยนั่นคือการใช้วิชาตัวเบานะครับที่เดี๋ยวเขาจะทำให้ดูว่าถ้ากระโดดลงมาแบบนี้เราก็มีสิทธิ์ตายได้ทันทีนะครับนี่คือการตายของเขาก็อย่างที่ผมบอกครับรูปแบบการตายหรือว่า interface ในการตายก็เหมือนกับเกม Souls ต่างๆที่ผ่านมาอย่างเช่น sekiro หรือว่า Ghost of Tsushima แต่ที่น่าสนใจแล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยถ้าเพื่อนๆสังเกตนั่นคือคำว่า 1% 1% นี่ผมแปลไปแล้วคร่าวๆนะครับนั่นก็คือค่าของความทนทานอุปกรณ์หรือว่าชุดอะไรต่างๆประมาณนี้ที่ เป็นตัวบอกเลยว่าอุปกรณ์ของเราแล้วก็ชุดที่เราใส่อาจจะต้องมีการซ่อมแซมหรือว่ามีการสึกกร่อนเวลาเราสู้หรืออะไรประมาณนี้แต่จุดนี้ก็เป็นการบอกเพิ่มอีกว่ามันจะต้องมีการซ่อมแซมอุปกรณ์หรือว่ามีร้านค้าในการซ่อมแซมอุปกรณ์หรือว่ามีโหมดในการซ่อมแซมอุปกรณ์แน่นอนครับสำหรับเรื่องนี้ถ้ามีการแบบอุปกรณ์พังหรือว่าค่าความต้านทานอะไรลดลงประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปว่ามีฟังก์ชันอะไรน่าสนใจเพิ่มขึ้นมาอีกบ้างไหมอ่ะคลิปต่อมาก็จะเป็นแบบ ผมคิดว่าน่าจะเป็นการเล่นกับสิงสารสัตว์เหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือการเล่นกับหมีดูด้วยว่าเขาจะทำอะไรให้เราดูในโหมดนี้อ่ะ ก็เริ่มมาด้วยโหมดของการสร้างสิ่งปลูกสร้างอีกแล้วเป็นโหมดที่ผมรู้สึกว่า ไม่เข้ากับเกมหรือว่าไม่เข้ากับเนื้อเรื่องหลักอยู่แล้วแต่ผมคิดว่าอันนี้ผมแบบเริ่มพอจะเห็นภาพแล้วนะครับว่า ไอ้โหมดที่เขากำลังเล่นอยู่ตอนนี้เป็นโหมดอิสระเป็นโหมดในการลองหรือการ test หรือเป็นโหมดแบบ ไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักแน่นอนเป็นโหมดอิสระที่หลังจากเล่นจบหรือว่าเข้ามาอีกโหมดให้เราแบบสำรวจยุทธภพแบบอิสระประมาณนี้เหมือนมีแบบไปทำ side quest หรือว่านู่นนี่นั่นก็ว่าไปแต่ ผมก็ยังไม่ฟันธงนะครับว่ามันคืออยู่ในโหมดหลักหรือเปล่าแบบว่าอยู่ในโหมดหลักเลยอะ main mode เลยอะว่า ถ้าเราไม่เล่นโหมดเนื้อเรื่อง ก็สามารถทำแบบนี้ได้แต่เมื่อเราเล่นโหมดเนื้อเรื่องไอ้สิ่งปลูกสร้างนี้อาจจะหายไปหรือว่าถูกลบไปทั้งหมดเพราะว่าเกิดเราไปสร้างทับทางที่มันเป็นโหมดเนื้อเรื่องที่แบบอาจจะต้องมีการเดินไปของ NPC นู่นนี่นั่นแล้วเราไปสร้างอะไรที่ขัดต่อ NPC ผมว่ามันมีปัญหาแน่นอนอันนี้ผมไม่ขอลงรายละเอียดในการว่าเขาสร้างอะไรแผ่นไม้อะไรสร้างมีระบบอะไรนะแต่ว่าเพื่อนๆจะเห็นแล้วว่ามันมีโหมดในการสร้างสิ่งปลูกสร้างอะไรพวกนี้แต่อย่างที่ผมกังวลนั่นแหละครับว่าถ้ามันอยู่ในเนื้อเรื่องหลักมันอาจจะขัดต่อเนื้อเรื่องหลักอะไรประมาณนี้แล้วก็นี้เป็นการกวนหมีครับอยู่ๆหมีนอนก็ไปกวนหมี ผมคิดว่าเขาทำคอกนะเมื่อกี้เขาทำคอกเดี๋ยวเขาก็จะจับหมีเข้าไปครับนี่ใช้วิชาแบบ แข็งเป็นอ่อนนะแล้วก็โยนหมีเข้าไปคือเป็นโหมดแบบ ผมคิดว่าเขากำลังโชว์โหมดของการสร้างสิ่งปลูกสร้างให้เราดูว่ามันสามารถทำอะไรแบบนี้ได้นะแต่มันไม่ใช่เรื่องว้าวหรือเรื่องใหม่นะครับเกมหลายๆเกมเขาก็ทำได้หรือว่า เกมใหญ่ๆมันก็มีโหมดพวกนี้อย่างเช่นเกมไม่ใหญ่มากอย่างเช่นSwordman Survive นะครับก็มีโหมดในการสร้างสิ่งปลูกสร้างอะไรแบบเนี้ยเหมือนกันก็คือเหมือน เป็นโหมดหนึ่งอ่ะที่ จะมีก็ได้แต่ว่าถ้าไปอยู่ในโหมด Survivor ไอเนี้ยดีแต่ถ้าไปอยู่ในโหมดเนี่ย ผมคิดว่ามันแปลกๆเท่านั้นเองครับแค่นั้นเองแล้วก็มีการเล่นอีโมแบบหยอกล้อหรือว่าเยาะเย้ยหมีอะไรประมาณนี้ ก็เป็นการโชว์โหมดสร้างสิ่งปลูกสร้างให้เราดูอีกแล้วก็ถือว่าไม่ว้าวนะครับถือว่าแบบเฉยๆเบเบเลยอะไรประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปครับว่าเขาจะโชว์โหมดอะไรหรือว่ามีอะไรน่าสนใจมากกว่าไอ้โหมดสิ่งปลูกสร้างนี้หรือว่าอะไรแบบเนี้ยที่มันขัดต่อระบบเกมเท่าที่ความรู้สึกผมนะว่ามันยังไม่ต้องเอาโหมดนี้มาโชว์ก็ได้หรือถ้าโชว์ก็เข้าใจแล้วครับว่ามันมีโหมดนี้แต่ว่าแบบไม่จำเป็นต้องว้าวหรือว่าโชว์เยอะอะไรขนาดนี้ก็ได้ครับโอเคไปอ่ะอันนี้เป็นอีกคลิปต่อมาครับก็เขาเข้ามาในเขาเรียกว่าตลาดหรือว่าชุมชนนะครับแล้วก็สามารถที่จะสแกนกรรมหรือว่าเหมือนจะขโมยของหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนี่ย เหมือนเขาสามารถที่จะสแกนกรรมหรือว่าดูอะไรได้เลยนะดู quest ดู ว่าคนนี้ต้องการอะไรขาดอะไรหรือว่ามีอะไรในตัวอะไรประมาณนี้ครับนี่ เขาสแกนกรรมได้เห็นไหมส่อง น่าจะเป็น quest หรือว่า สามารถที่จะแบบ ส่ง quest เหรอเหมือนเขาส่องไปที่คนนี้ก็รู้นะว่าต้องมีอะไรในตัวหรือว่าต้องการอะไรประมาณนั้น หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจครับเพราะว่าเหมือนเขาส่องปุ๊บก็รู้เลยว่าคนนี้ต้องการอะไรอยากกินอะไรหรือว่า มีอะไรในตัวอะไรประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปครับอ่ะอันนี้ก็เป็นคลิปที่ต่อเนื่องกันนะครับจากคลิปเมื่อกี้ก็เป็นคลิปที่แบบเหมือนจะโชว์ระบบ การส่องคนหรือว่าส่องข้อมูลของคนต่างๆนะครับนี่เหมือนเขาส่องปุ๊บเขาจะรู้เลยว่าคนนี้ต้องการอะไรมี quest อะไรจะให้เราทำอะไรหรือว่าช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ เหมือนนี้เขาส่องเห็นไหมครับมีแบบ ยาพิษเห็นไหมมีแบบ เหมือนจะเป็นเงินนะถุงเงิน อ่ะ ก็คือชัดเจนเป็นการแบบส่องแล้วก็เขาเรียกว่าดึงถุงเงินหรือว่าดึงอะไรออกมาจากตัวคนนั้นได้นะแล้วก็คนนี้ก็ขึ้นหัวแดงเลยนะครับหลังจากที่โดนดึงมาแล้วก็ รู้สึกว่า ติดหัวแดงประมาณนั้นแล้วก็ยังจะเอาธนูไปส่องหัวเขาอีกนะครับก็ อารมณ์เหมือนให้เพื่อนๆคิดถึงเกม GTA หรือว่าเกม Grand Theft Auto อะไรประมาณนั้นที่เราสามารถที่จะแบบ ฆ่า NPC ได้ส่อง NPC ขโมยตัง NPC อะไรความอิสระในตรงนี้ครับผมว่าเขากำลังจะทำให้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้ทำในรูปแบบที่ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นแล้วก็ตัดมาบางส่วนเท่านั้นอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปดีกว่าอ่ะคลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปเมื่อกี้นะครับเป็นคลิปที่ยังวนเวียนอยู่ในตลาดตรงนี้แล้วก็ส่องนู่นนี่นั่นอ่ะ อย่างที่เราเข้าใจแล้วนะครับว่าโหมดนี้เหมือนจะเป็นการขโมยตังค์นะเลือกก็จะขโมย เงินเท่าไหร่แล้วก็มีโอกาสสำเร็จเท่าไหร่และที่ผมเข้าใจเมื่อกี้ก็คือถ้าเราขโมยแล้วสำเร็จอ่ะ NPC เขาจะไม่รู้ตัวหรือว่าแบบไม่ตื่นตัวไม่ตื่นตูมอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าเราขโมยแล้วก็เขาเรียกว่าแบบไม่เนียนอ่ะแบบขโมยแล้วNPC มันรู้ว่ามีคนดึงสิ่งของหรือว่าขโมยของเขาหน้าตอนนั้นเขาก็จะอาลามแล้วก็หัวแดงเหมือนกับคลิปที่แล้วที่เราเห็นไปนะก็คือมีหัวแดงว่าสงสัยว่าโดนขโมยโดนล้วงอะไรแบบนี้แต่คลิปเนี้ยเขาทำให้ดูว่า ล้วงแล้ว NPC ไม่ alarm ก็คือไม่รู้ตัวว่าตัวเองโดนล้วงหรือว่าขโมยสิ่งของไปแล้วอะไรประมาณนี้ แล้วก็ฉากสวยงามนะครับ ฉากถ้าเพื่อนๆมองไปก็เป็นทุ่งกว้างแล้วก็มีแม่น้ำมีเรืออะไรได้บรรยากาศ feel จอมยุทธอะไรประมาณนั้นเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปครับ อ่ะอันนี้เป็นคลิปที่เขาโชว์ให้เห็นการต่อสู้กับสิงสาราสัตว์อีกแล้วครับ ก็คือการยิงหมา ยิงหมาป่าอะไรประมาณนี้เท่านั้นครับ ก็คือบอกให้รู้ว่า ในยุทธภพแห่งนี้มีสิงสาราสัตว์มากมาย เราสามารถที่จะพบเจอหรือว่าโดนมันทำร้ายได้เราก็ต้องสู้กับมันอะไรประมาณนั้นอ่ะไปดูคลิปต่อไปกันดีกว่าครับอ่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เปลี่ยนบรรยากาศนิดหน่อยครับ แล้วก็น่าจะโชว์ระบบ การปล้นรถม้าครับนี่มีการแบบจะปล้นรถม้า NPC แต่ NPC ก็ขัดขวางครับถีบเราลงเลยแล้วก็สู้กับเรา ก็ตรงจุดนี้เพื่อนๆให้รู้ไว้เลยมันคือ Grand Theft Auto เวอร์ชั่นจอมยุทธถ้าแบบดูกันง่ายๆเลยก็คือจะขโมยรถม้าจะขโมยรถของเขาอ่ะ NPC ถีบเราแล้วก็ออกมาจะต่อยกับเราอะไรประมาณนี้เลยมัน เหมือนเขาแบบอยากใส่โหมดนี้เข้ามาก็คือการขโมยรถม้าการขโมยม้าอะไรประมาณนั้นครับอ่ะเราไปดูคลิปต่อไปดีกว่าถือว่า อิสระเพิ่มขึ้นแต่ว่าผมในมุมมองผมนะ จะมีทำไมหรือว่าจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้หรือทำเพื่ออะไรเงี้ยก็เฉยๆแล้วกันมีก็ดีครับมันสมบูรณ์ขึ้นแต่ว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับในการขโมยรถม้าอะไรตรงนี้นะครับในมุมมองผมนะผมว่าแบบบางทีเราใส่อะไรที่มันเยอะๆๆมากๆมันเล่นไม่หมดหรอกหรือว่า บอกไม่ถูกครับแต่ว่า เขาเรียกว่า จุดประสงค์หลักหรือว่าเมนหลักของตัวเกมเนี่ยทำให้ดีแล้วหรือยังแต่ว่าถ้าทำดีแล้วนะก็สามารถใส่รายละเอียดพวกนี้ได้เยอะแยะมากมายแต่อันนี้ผมเท่าที่ผมดูมันเหมือนจะยังไม่มีจุดเด่นอะไรที่มันชัดเจนเท่าไหร่ต่างกันที่เห็นได้ชัดอย่างเดียวคือบรรยากาศหรือว่าธีมแล้วก็การเก็บรวบรวม skill ทั้งที่เกมอื่นก็มีเหมือนกันนะก็คือเก็บหา skill นู่นนั่นอะไรประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่คลิปหลังๆที่เห็นมาเนี้ยก็คือใส่ลูกเล่นอย่างเช่น ลูกเล่นของเกมหลายๆเกมจุดเด่นๆของหลายเกมของเกมอื่นเข้ามาในเกมตัวเองประมาณนั้นซะมากกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันจะมีลูกเล่นอะไรใหม่ๆหรือว่าอะไรที่เขาใส่เข้ามาอีกละเอียดยิบย่อยเข้าไปอีกในเกมนี้เหมือนเขากำลังใส่อะไรที่มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเท่าที่ผมดูนะอ่ะอันนี้เป็นคลิปต่อมาครับก็ เป็นระบบอันนี้ล่อซื้อเลยครับเขาเรียกว่าใช้แมวในการล่อซื้อเลยเอาน้องเหมียวมาล่อซื้อเราเลยครับเป็นระบบแบบรูปคางแมวผมรู้สึกเล่นกับแมวประมาณนี้ ระบบนี้ถือว่าใส่มาได้ครับเอาใจทาสแมวล่อซื้อทาสแมวประมาณนี้มีความน่ารักของแมวที่แบบรูปแมวในแมปอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็โอเคถือว่าใส่มาเถอะครับเป็นระบบแบบผ่อนคลายอะไรประมาณนี้อ่ะ หรือว่าอาจจะรับ quest กับแมวเหมียวก็ได้นะรับ quest กับน้องแมวก็เป็นได้นะครับเพราะว่า บางเกมอย่างเช่นเกม Justice อะไรเนี่ยก็มีแบบรับ quest กับสัตว์แล้วก็สัตว์พาไปหาของได้ของอะไรประมาณนี้ก็มีเหมือนกันแล้วก็ผมลืมไปเกมเนี้ยบางทีเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะมันก็คือเกมที่อยู่ในค่ายเดียวกับ Justice นะครับก็คือ NetEase แต่ว่าเหมือนจะเป็นอีกสตูดิโอหนึ่งก็คือ NetEase น่ะน่าจะลงทุนแล้วก็มีสตูดิโอแยกอย่างเช่น Justice ก็มีสตูดิโอหนึ่ง Where Winds Meet นี่ก็มีสตูดิโอหนึ่ง นารากะก็มีสตูดิโอหนึ่งหรือว่า แต่เกมอะไรก็แล้วแต่มันจะแยกเป็นสตูดิโอสตูดิโอแล้วก็มี NetEase คุมอยู่ทั้งหมดเหมือนเป็นผู้ให้ทุนเหมือนแบบแชร์ข้อมูลกันหรือว่าคอยดูแลอะไรประมาณนี้ ก็เกมนี้เป็นหนึ่งในเกมของค่าย NetEase นะครับ ถ้าจำไม่ผิด โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันครับ อ่ะ คลิปนี้น่าจะมาเขาเรียกว่าแนะนำระบบการต่อสู้นะครับอ่ะเป็นการแบบสแปมให้เราดูว่าถ้าเรากระโดดสแปมแบบเนี้ยเราน่าจะทำได้ประมาณ 2-3 ครั้ง เพราะอะไรครับอ่ะเดี๋ยวเราดูใหม่นะ เดี๋ยวเราดูใหม่นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆจะสังเกตเห็น stamina กลมๆนี่ไหม ถ้าเรากระโดดอ่ะมันก็จะหายไปเหมือนกัน แล้วเราสามารถที่จะทำแบบเนี้ย3ครั้งแบบติดต่อกันเลยนะ เพราะว่ามันต้องรอ stamina ในการคืนกลับหรือว่า recharge กลับมานะครับ เพราะไม่อย่างนั้นอ่ะถ้าไม่นับ stamina ตอนกระโดดนะ ผมสแปมท่านี้บางทีมอนหรือบอสเนี่ยไม่ได้สวนกลับเลยนะมันคือการสแปมแบบ broken เกมอ่ะแบบโง่ๆแบบตุบตุบตุบเขาก็เลยใช้ค่า stamina นี้ในการทำลายวงจรการสแปมท่าหรือว่าสแปมอะไรบางอย่างที่แบบอาจจะทำให้เกมมัน broken หรือว่าเป็นช่องโหว่ในการแบบ spam skill บางอย่างอ่ะทำให้เกมมันไม่สนุกขึ้นอะไรประมาณนี้ อันนี้คือเขาทำให้ดูว่าถ้าคุณสแปมท่ากระโดดแล้วก็ตีกับหอกลงพื้นแบบนี้เรื่อยๆ คุณสามารถทำได้ 2-3 ครั้งเท่านั้นไม่สามารถที่จะสแปมได้เรื่อยๆ ประมาณนั้นครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันครับ